มีเรื่องราวที่เล่าสืบต่อๆกันมาอยู่หลายเรื่อง ถึงความลึกลับในผืนป่าแก่งกระจานอันกว้างใหญ่ไพศาล ซึ่งมีการพบเจอกันมาอย่างมากมายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในเรื่องราวเหล่านั้น ว่ากันว่าเคยมีพราน3คนพากันเข้าไปล่าสัตว์ในป่า เป็นพรานวัยกลางคนรุ่นเดียวกันทั้ง3คน มีความชำนาญในการล่าสัตว์ไม่แพ้กัน ซึ่งทั้งสามนั้นเข้าไปในป่าพร้อมๆกันทุกครั้ง ไม่เคยมีครั้งไหนที่ต้องขาดคนใดคนหนึ่งไป เพราะถือเอาความปลอดภัยในการเข้าป่านั้นเป็นหลัก จะได้ไม่มีการผิดพลาดจนเกิดมีอันตรายเกิดขึ้น เพราะเคยมีพรานที่ต้องเอาชีวิตเข้าไปทิ้งในป่ามาแล้วมากมาย ตั้งแต่โบราณนานมาแล้วจนถึงปัจจุบัน จากความลึกลับรวมแม้กระทั่งสัตว์ร้ายที่มีอยู่มากมาย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต่างก็ไม่เคยคาดคิดกันมาก่อนเลยว่าจะมาพบเจอ แล้วไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดกับตนเองด้วย พรานดาวนั้นเป็นคนที่จดจำทิศทางได้เป็นอย่างดีมากกว่าใครเพื่อน ทำให้การเดินป่านั้นไม่เคยมีการหลงแม้แต่ครั้งเดียว ส่วนพรานเล็กกับพรานใบนั้น เก่งในทางหาร่องรอยของสัตว์ รู้ว่าตรงไหนมีสัตว์ป่าหรือว่าแหล่งหากินของสัตว์ป่า โดยการสังเกตจากร่องรอยตามต้นไม้และพื้นดิน ที่สัตว์มักจะกัดกินหรือไม่ก็ขุดกินรากไม้อ่อนเป็นอาหาร และจะใช้ลำตัวนั้นถูกับลำต้นไม้ จนเกิดเป็นรอย บ่งบอกว่าสัตว์ใช้เวลาอยู่ในบริเวณนั้นนานมาก หรือไม่ก็คือหากินอยู่บริเวณนั้นนั่นเอง ทำให้ทั้งสามคนนั้นไม่เคยพลาดที่จะได้สัตว์ตามที่ตนเองนั้นต้องการทุกครั้งไป ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน หลังจากที่เดินเท้าเข้าไปจนพบกับแหล่งที่น่าจะทำนั่งห้างดักยิงสัตว์ได้แล้ว ทั้งสามก็แยกย้ายกันหาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่บนต้นไม้ใหญ่ทันที โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายเพราะต่างกันรู้กันดีอยู่แล้ว หลังจากที่นั่งห้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พากันนั่งกินข้าวห่อที่ห่อมาด้วย น้ำที่ใส่กระบอกติดมาด้วยนั้นก็เริ่มจะล่อยหลอลง เพราะว่าวันนั้นอากาศร้อนกว่าทุกครั้งที่เข้าป่ามา ก็เลยกินกันมาตลอดทาง จนน้ำที่นำมาด้วยนั้นเกือบหมด ไม่ไกลจากที่นั่งห้างก็มองเห็นว่ามีหนองน้ำอยู่ ตอนที่เข้ามาถึงก็ยังได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ด้วย ก็คงพอจะรู้ว่าไม่มีทางที่จะอดน้ำแน่นอน ช่วงเวลานั้นประมาณสัก5 โมงเย็นเห็นจะได้ พรานดาวก็เลยเป็นคนลงไปกรอกเอาน้ำคนเดียว เพราะดูแล้วสัตว์คงจะออกมาหากินในช่วงเวลาค่ำๆหน่อย ลงไปจากนั่งห้างได้ ก็เดินดิ่งตรงไปที่ลำน้ำที่เห็นนั่นทันที ส่วนพรานเล็กกับพรานใบก็นั่งมองสำรวจไปเรื่อยๆ และคุยกันไปเรื่อยเปื่อยถึงเรื่องราวทั่วไป จนลืมพรานดาวไปเสียสนิท จนความมืดนั้นใกล้จะมาเยือนเต็มทีก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าพรานดาวนั้นไปกรอกน้ำถึงไหนกัน ทำไมถึงได้หายไปนานมากนัก จึงเริ่มผิดสังเกต มองไปทางหนองน้ำก็ไม่เห็นวี่แววของพรานดาวแต่อย่างใด แต่ไหนแต่ไรมาพรานดาวไม่เคยทำอะไรเหลวไหลแบบนี้มาก่อน เกรงว่าอาจจะลื่นล้มหรือว่าบาดเจ็บอยู่ที่หนองน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ พรานเล็กกับพรานใบจึงรีบพากันปีนลงไปจากนั่งห้างเพราะเกรงว่าถ้ามืดค่ำอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้ จึงได้รีบพากันเดินดิ่งไปที่หนองน้ำนั่นทันที แต่ก็ยังหาตัวของพรานดาวไม่พบ ทั้งคู่นั้นร้อนใจมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้น ความมืดนั้นเริ่มปกคลุมลงมาอย่างรวดเร็ว ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเป็นต้องสะดุ้งโหยงยกปืนขึ้นมาสาดส่องลำกล้องไปทั่ว ตัดสินใจรีบเดินกลับมาที่นั่งห้างทันที เพราะไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับป่าแถบนี้ และเคยเข้ามาแถบนี้เป็นครั้งแรก เพราะความที่ผืนป่านั้นมีความกว้างใหญ่ไพศาลมาก ซึ่งบนนั่งห้างก็ได้มองหาพรานดาวไปจนทั่ว แต่ว่าความมืดมิดก็ทำได้เพียงแค่มองเห็นไม่ไกลมากนัก ก็เลยจนปัญญาที่จะหาพรานดาวนั้นพบได้อีก ค่ำคืนนั้นไม่มีการยิงสัตว์ใดๆเกิดขึ้น เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไปยิงพรานดาวเข้า แต่เอาเข้าจริงๆค่ำคืนนั้นกลับเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่สัตว์ตัวเดียวที่จะโผล่ออกมาให้เห็น ทั้งที่พรานทั้งคู่นั้น มีความชำนาญในการดูร่องรอยของสัตว์ แต่ว่ามันเงียบสนิท จนสร้างความแปลกใจให้กับพรานทั้งสองมาก จนรุ่งเช้าก็รีบพากันปีนลงจากนั่งห้าง เดินสำรวจตามหาพรานดาวกันต่อไป จนได้เดินเลยลึกเข้าไปในป่าอีกด้าน ก็สังเกตว่าเห็นมีควันพวยพุ่งขึ้นมาจากยอดไม้ ก็เลยพากันเดินดิ่งเข้าไปหาทันที พรานเล็กกับพรานใบก็ยิ่งแปลกใจกับสิ่งที่เห็น เพราะไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาอาศัยอยู่ในป่าแถบนี้ด้วย มีชายไว้ไล่เลี่ยกันกับพรานทั้งสอง ท่าทางน่าจะเป็นพรานเช่นเดียวกัน นั่งย่างเนื้ออยู่ที่หน้ากระท่อม ที่แลดูเก่าโกโลโคโส แบบไม่น่าที่จะมีคนอาศัยอยู่ได้ พอชายคนนั้นเหลือบมาเห็นพรานเล็กกับพรานใบเข้า ก็ทำท่าสะดุ้งเล็กน้อย เหมือนไม่เคยมีใครเข้ามาพบเจอมาก่อนกระมัง แต่พอตั้งตัวได้ก็เลยร้องเรียกให้พรานทั้งสองนั้นเข้าไปนั่งกินเนื้อย่างด้วยกันก่อน แล้วก็นั่งพูดคุยสนทนากันอยู่พอสมควร นั่งกินเนื้อย่างนั่นไปด้วยโดยที่มีความรู้สึกว่ารสชาติของเนื้อนั่นมันแปลกๆดี แต่ก็ไม่ได้ถามว่าเป็นเนื้ออะไร เพราะสนใจเพียงแต่จะถามไถ่ถึงพรานดาวเสียมากกว่า ว่าเห็นใครผ่านมาทางนี้บ้างหรือไม่ แต่ว่าชายคนนั้นเขาบอกว่าไม่เคยพบเห็นใครผ่านเข้ามาเลย และสังเกตว่าชายคนนั้นจะชำเลืองมองดูปืนของพรานทั้งสองนั้นอยู่บ่อยๆจนคิดว่าอาจจะชอบปืนหรือไม่ก็ไม่เคยเห็นปืนมาก่อน ที่อยู่ในป่าดงอาจจะใช้วิธีดักสัตว์แบบเก่าๆ ที่ใช้กันมานมนานตั้งแต่สมัยโบราณ และสุดท้ายก็ต้องขอตัวไปตามหาพรานดาวกันต่อ ก่อนที่จะเดินทางจากไปชายคนนั้นก็ได้ร้องถามว่า เนื้อที่กินนั่นรสชาติดีหรือไม่ พรานเล็กก็บอกว่ารสชาติมันแปลกๆดีไม่เคยกินมาก่อน ชายคนนั้นก็บอกว่าถ้ากินสดๆนะจะได้รสชาติดียิ่งกว่านี้อีก พรานทั้งสองได้แต่ยิ้มทำหน้าเจือนๆแล้วก็รีบเดินออกจากที่นั่นไปในที่สุด ตามหาจนแล้วจนรอดก็ไม่พบแม้แต่ร่องรอยของพรานดาว จึงได้เดินทางกลับย้อนมาที่นั่งห้างเก่าเกือบจะเย็นเข้าไปแล้ว พอปีนขึ้นไปก็นั่งพูดคุยกันถึงเรื่องของพรานดาว ว่าถ้าหากเกิดอันตรายอะไรเกิดขึ้น ก็น่าจะมีร่องรอยอะไรให้เห็นบ้าง เสียตรงที่พรานดาวนั้นทิ้งปืนเอาไว้บนห้าง ห่วงแต่กระบอกน้ำ3กระบอก ที่สะพายติดตัวลงไปเพื่อจะกรอกน้ำนั่นด้วย โดยไม่คาดคิดว่าจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้น พรานทั้งสองก็ไม่ได้คิดเช่นเดียวกันก็เลยปล่อยให้พรานดาวนั้นลงไป ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าจะต้องทำอะไรกันต่อไป และไม่รู้ว่าพรานดาวนั้นหายไปไหนกันแน่ ทั้งคู่นั้นนั่งมองออกไปในความที่มืดมิด ที่มีเพียงแสงจันทร์สาดส่องลงมาให้เห็นเพียงเล็กน้อย ทอดสายตามองออกไปจนทั่วไม่พูดไม่จาอะไรกันอีก ช่วงเวลาประมาณ5 ทุ่มเศษ ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังสวบสาบสวบสาบใกล้เข้ามา พยายามเพ่งสายตามองว่าใช่พรานดาวหรือไม่เพราะเงาที่มองเห็นนั่นมันเป็นร่างของคน แต่พอเข้ามาใกล้กลับพบว่า เป็นชายคนที่นั่งย่างเนื้ออยู่ที่หน้ากระท่อมเก่าๆหลังนั้น แต่สังเกตดูที่ปากและมือมีรอยเลือดสดๆนั้นติดมาด้วย ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมา พอเข้ามาใกล้ก็แงนมองขึ้นมาบนนั่งห้าง ร้องบอกกับพรานทั้งสองว่า จะลองไปกินเนื้อสดๆกันดูไหมเล่า ว่ารสชาติจะดีแค่ไหน พร้อมกับทำท่าทางแสยะยิ้มจนดูน่าสยดสยอง เพราะว่ามีเลือดสดๆแดงฉานอยู่ที่ปากด้วย พรานทั้งสองมองหน้ากันเลิ่กลั่กทำอะไรไม่ถูก เพราะไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นนั่นเป็นคนหรือไม่ ในขณะที่กำลังทำท่าทางงุนงงกันอยู่นั้นโดยที่ไม่คาดคิด จู่ๆร่างของชายคนนั้น กลับแปลเปลี่ยนร่างไปเป็นพรานดาวต่อหน้าต่อตาของพรานทั้งสอง ทำเอาทั้งสองนั้นถึงกับร้องเหวอเสียงหลง ดวงตาของพรานดาวที่ยืนอยู่เบื้องล่างนั้นดูแดงฉานราวกับเปลวไฟ แน่ชัดแล้วว่าสิ่งที่เห็นนั่นไม่ใช่คนแน่ พรานเล็กตั้งสติได้ก่อน ก็ยกปืนขึ้นส่องลงไปแล้วก็ยิงทันที ปัง กระสุนพุ่งเข้าไปที่หัวไหล่ของพรานดาวที่ยืนอยู่ด้านล่างนั่น มือไม้สั่นจนพลาดเป้าที่ตั้งใจไว้ไปหมด แต่ว่าร่างนั้น ก็ถูกกระสุนปืนจนล้มคว่ำลงไป พรานใบเองหลังจากที่ตั้งสติได้ก็ลนลานยกปืนขึ้นแล้วก็ยิงทันทีเช่นเดียวกัน ปัง เสียงปืนนั้นดังสนั่นทำเอาร่างของพรานดาวสะดุ้งเฮือก ลุกขึ้นพรวดพราดแล้วกระโจนหนีไปทันที แต่ว่าร่างที่พุ่งกระโจนหนีไปนั้น ทำเอาพรานทั้งสองนั้นตกใจหนักเข้าไปอีก เพราะว่า มันเป็นร่างของเสือลายพาดกร ตัวยาวไม่ต่ำกว่า6 ศอก ทำเอาพรานเล็กร้องลั่นออกมาว่าเสือสมิง นั่นมันเสือสมิง จนร่างเสือสมิงที่เห็นนั้นกระโจนหายไปในความมืด ทั้งสองยังมือไม้สั่นไม่หาย พากันพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นจนฟ้าสว่างก็ยังไม่จบ เพราะยังไม่เห็นร่องรอยของพรานดาวด้วย ว่าถูกเสือสมิงนั่นกินไปด้วยหรือไม่ รอจนกระทั่งตะวันนั้นโผล่ขึ้นมาจึงได้กล้าปีนลงจากนั่งห้าง สะพายเอาปืนของพรานดาวติดไปด้วยเพราะคงจะไม่ย้อนกลับมาอีก แล้วก็รีบเดินตามรอยเลือดของเสือสมิงตัวนั้นไปคาดว่ามันจะพาไปพบเข้ากับพรานดาวเข้าแน่นอนว่าอยู่ที่ไหน และมันเองก็คงจะบาดเจ็บไปไม่ใช่น้อย จนรอยเลือดนั้นตรงไปทางกระท่อมหลังเก่าๆหลังนั้นเองที่มีชายคนที่นั่งย่างเนื้ออยู่เมื่อวานนี้ และหายเข้าไปในกระท่อม ทั้งสองคนนั้นเปิดประตูเข้าไปดูด้วยความระมัดระวังตัว พอประตูเปิดเข้าไปก็ถึงกับผงะ กับกลิ่นเน่าเหม็นอย่างรุนแรงที่ประทะออกมาจากในกระท่อม มองเข้าไปก็เห็นว่ามีแต่เศษซากสัตว์นั้นเต็มไปหมด ด้านในพบร่างของชายคนนั้นนอนตายสนิทจมกองเลือดอยู่ มีรอยกระสุนพุ่งเข้าที่ท้ายทอยทะลุออกทางเบ้าตา และที่หัวไหล่อีกนัด แต่ว่าสภาพที่เห็นนั่นมันเป็นคนครึ่งเสือ ชายคนนั้นเป็นเสือสมิงอย่างที่คิดไว้จริงๆ ถัดจากร่างของชายคนนั้นไปอีกหน่อย เป็นร่างของพรานดาวที่นอนอยู่ ดวงตานั้นเบิกถลน ใบหน้านั้นเขียวช้ำจนแทบจะจำไม่ได้ เนื้อและเครื่องในนั้นหายไปเกือบหมด เหลือแต่เศษเสื้อผ้าและหัวที่ติดอยู่กับโครงกระดูก นึกถึงเนื้อที่ย่างเมื่อวาน ก็ทำเอาทั้งสองนั้นถึงกับพุ่งเอาของเก่าออกมาจากปาก รีบถอยห่างออกมาจากกระท่อมทันที แล้วก็ช่วยกันรีบจุดไฟเผากระท่อมนั้นทิ้งเสีย รอจนไฟนั้นมอดไหม้จนหมด ก็ได้ไปคุ้ยเขี่ยตรงจุดที่มีพรานดาวนั้นนอนอยู่ เก็บเอาเถ้ากระดูกกลับไปบางส่วน หลังจากที่พากันออกไปจากผืนป่าแห่งนั้นแล้ว ก็ไม่เคยเหยียบย่ำเข้าไปในผืนป่าเพื่อล่าสัตว์อีกเลย ไม่มีใครรู้ว่าพรานทั้งสองนั้นกลัวเสือสมิง หรือว่ากลัวความสยดสยองที่ได้กินเนื้อเพื่อนเข้าไป